บักแตงกวาในกล่องโฟมอายุ1เดือนกว่าๆแล้วนะครับ ว่าเอ๊ะเป็นหยังมันจังบ่มีหน่วยวะโซนนี่มันคือเอ๊ะหน่วยมันคือหน่อยแท้ เด้อพี่น้องเด้อพอดีเพิ่งมาเห็นนะครับเด้อ <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาหมดเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง อุ้ยดกแห้งเด้อครับเบิ่งเบิ่งพุ่นพุ่นพุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาเบิ่งทั้งผีนะครับเด้อ <laughs> เพราะว่ามันปลูกสองฝั่งนะครับเนาะเบิ่งเลยครับทั้งพุ่นเบิ่งอุ้ย มีแต่หน่วยใหญ่เด้อครับรอบนี้คือบ่ได้เก็บ บ่ทันได้เก็บหน่วยเพราะว่าสิเฮ็ดพันธุ์นะครับ เบิ่ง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 โอ้ยเบิ่งเลยครับเด้อสิปล่อยให้หน่วยเพิ่นสุกอะครับ พูดพูด เดี๋ยวโอ้ยกล่องมั่วเดี๋ยวนะครับเด้อแสงมันบ่มีนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องซูมเบิ่งเออซูมเอากระไดตัวนี้เนาะ เบิ่งเลยครับเด้องามแห้งเด้อ เบิ่งพูด อาญะนะครับ โอ้แตงกวาในกล่องโฟมนะครับ ปลูกแบบนี้นะครับบ่ต้อง รดน้ำอย่างที่บอกเด้อครับบ่ต้องขุดดินบ่ต้องถอนหญ้านะครับแล้วก็บ่ต้องฉีดยาอิหยังเลยนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องซูมเบิ่งตั้งแต่พี่เด้อ อู้ เบิ่งพี่เบิ่งในซอกเพิ่นก็ หลายแห่งนะครับเบิ่งพุ่น พุ่น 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 เฮ็ดเอ็ดเลดอัดลาดอยู่เบิ่ง แบบนี้เขาเอิ้นว่าดกเอ็ดเลดอัดลาดนะครับเด้อบักแตงกวาในกล่องโฟมนะครับอายุ1เดือนกว่าๆนะครับเด้อ ดกเอ็ดเลดอัดลาด